เทวดาน้อยครับ รุ่นกายสิทธิ์ อุดสีผึ้งปี 30 ด้วยนะครับ ครับกล่อง อุดสีผึ้งหลักเมืองปี 30 ก็จะมีใบ วิธีใช้ใบบูชามาให้ครับ สายองค์พ่อ ก็ต้องหามาครับ ผมก็อธิษฐานขอต่อองค์จตุคามรามเทพ ก็ได้มาบูชาครับ องค์เล็กครับ เทวดาน้อยสมชื่อครับ สวยงามเลยครับ